ถ้าเราทำทุกวันเราจะเห็นผลชัดเจนอย่างรวดเร็วเลยท่าเหล่านี้จะเป็นท่าที่เริ่มยืดเวลาตื่นนอนนะคะให้ชันเข่าขึ้นมาสองข้างเลยแล้วก็ใช้การกอดเข่ากอดให้หน้าขาแนบกับหน้าท้องความรู้สึกจะผ่อนคลายเพราะว่าเป็นการยืดหลังล่างแล้วก็ยืดสะโพกไปด้วยแล้วก็ใช้การกลิ้งเบาๆนะคะเป็นการนวดหลัง ผ่อนคลายเส้นหลังนะคะ รู้สึกสบายๆ ดีไหมคะ เยี่ยมเลย ค่อยๆนะคะตั้งขาด้านในออกวางไว้ก่อนนะคะเพื่อไม่ให้ตึงมากให้หัวเข่าค่ะเหยียดออกไปวางไปที่พื้น ใช้ฝ่ามือจับจากด้านในนะคะ กดขาให้ขาเนี่ยตั้งฉากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นการยืดเส้นแฮมสตริงด้วยยืดสะโพกด้วย ท่านี้ ทำตื่นนอนจะดีมากเลย จากนั้นเปลี่ยนฝ่ามือออกนะคะ ให้ฝ่าเท้าวางไว้ที่ หน้าเข่าอีกฝั่งหนึ่ง เอาเข้าไปชิดอีกนิดนึงนะคะ ค่อยๆดัน ลำตัวเข้าหาจากนั้นใช้มือค่ะอ้อมมาจับที่หัวเข่า เวลายืดในลักษณะนี้ ต้องผ่อนหน้าท้องลง หย่อนๆไว้นะคะ มันจะเหมือนเลข4ใช่ไหมคะแต่ว่าพับลง แล้วก็ใช้ฝ่ามือค่ะกดเข้าหาลำตัวให้มากที่สุดคนที่เส้นตึงมากเนี่ยเราจะกดไม่ลงเราอาจจะใช้ฝ่ามือค่ะ สอดไปตรงกลางนะคะเพื่อเอื้อมดึงเข้าหาลำตัวมันจะง่ายขึ้น ใช้ลักษณะนี้นะคะฝ่ามืออ้อมด้านบน หรือว่าสอดไว้ด้านในก็ได้ค่ะ แบบไหนเราจับแล้วถนัดมือกว่าให้เลือกจุดนั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะความรู้สึกคือกล้ามเนื้อก้นนะคะ gluteus medius แล้วก็เส้น hamstring ไปถึง IT band เส้นขาจะคลายหมดเลย ทีนี้ถ้าได้อีกนะคะเราจะต้องเพิ่มการเข้าหาลำตัวโดยที่เราหย่อนหน้าท้องไว้ หย่อนผ่อนหน้าท้องสบายๆค่อยๆยืดไปพร้อมๆกันนะคะเราจะรู้เลยว่า อ๋อจุดนี้ที่ตึงจุดนี้ที่ผ่อนคลาย ดีค่ะค่อยๆคลายลงมาช้าๆนะคะ แล้วก็ปล่อยขาขึ้นมาเช็คเช็คเช็คนะคะสะบัดสะบัด แล้วก็สลับข้างกัน จะเป็นขาด้านในหัวเข่านะคะกดเฉียงลงมาที่พื้น ฝ่ามือ กดไปที่ฝ่าเท้านะคะ แล้วก็กดลงไปยืด หัวเข่าจะแนบพื้นแล้วก็กดลงเราดึงกลับมาช้าๆโดยที่ฝ่าเท้าเปลี่ยนนะคะ ปรับไปไว้หน้าเข่านี้เราดึงขาเข้าหาลำตัว มือนะคะอยู่จุดไหนก็ได้สอดไปที่ช่อง ตรงกลางระหว่างขาหรือจะอ้อมมาอยู่ด้านหน้าก็ได้ค่ะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมันจะรู้สึกตึงไม่เท่ากันเพราะนั้นเราอาจจะรู้สึกว่า ข้างที่เราใช้งานบ่อยก็จะมีสิทธิ์ตึงได้เยอะแล้วก็สำหรับรายที่มีการนั่งไขว่ห้างค่ะชอบนั่งไขว่ห้างเราก็จะรู้สึกตึงได้ชัดเลย ผ่อนคลาย ผ่อนลงมาช้าๆนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะปล่อยขาแล้วก็เช็ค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  ดีค่ะตั้งฉากขาไว้นะคะให้เอาขาด้านในก่อนจะได้เห็นง่ายหน่อย เหยียดตรงๆใช้ นิ้วเท้าโน้มเข้าหาลำตัว ส้นเท้าเนี่ยชี้ขึ้นเพดานนะคะ ชี้ขึ้น ค่อยๆลดลง อีก step นะคะก็คือข้างนี้ยืด ส้นเท้าชี้คราวนี้เราลองเอามือช่วยประคองใต้ต้นขา ดีค่ะแล้วออกแรงไปที่ส้นให้เยอะเลย ออกแรงไปที่ส้นปลายเท้าให้นิ้วเท้าเนี่ย กดลงเยอะๆออกแรงที่ส้นขึ้นชี้เพดานนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยให้แรงโน้มถ่วงช่วยทำงานให้เรา ผ่อนคลาย แบบไหนนะคะเลือกได้ก็คือใช้มือก็ได้ค่ะไม่ใช้มือก็ได้อันนี้เราจะยกทั้งสองข้างแล้วใช้ฝ่ามือประคองจะช่วยได้เยอะทีนี้พยายามนะคะออกแรงยืดให้มากขึ้น เห็นไหมคะเป็น ตัว L เราจะรู้สึกได้ว่าน่องเราตึงมันมาจากการเดินนั่นเองแล้วก็พอเรานอนนานๆโดยที่ ไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อหน้าขา กล้ามเนื้อน่องก็จะตึงมากขึ้นนะคะอีกผ่อนคลายพับลงมา ตั้งฉากไว้ก่อนนะ ยืดขาด้านในวางลงขาด้านนอกนะคะตั้งฉากไว้ แล้วใช้มือ ฝั่งตรงข้ามนะคะ จับไปที่หัวเข่าค่ะบิดลำตัวค่ะบิดสะโพกมาเลยทั้งตัวนะคะเปิดแขนอีกข้างหนึ่งไว้ รู้สึกยืดผ่อนคลายเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังแล้วก็จัดกระดูกร่างกายไปด้วย ท่านี้เราค้างได้นานนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อที่เราทวิตเนี่ย มันจะเป็นกล้ามเนื้อด้านข้างสะบักเส้นแขนหัวไหล่แล้วก็สะโพกยาวไปถึงเส้นขาเลย ก็จะรู้สึกโดนยืดคลายดึงขากลับนะคะ กลับข้างกัน ใช้ฝ่ามือช่วยเหมือนเดิมค่ะผลัก หัวเข่านะคะเทิร์นไปอีกฝั่งหนึ่งไปฝั่งตรงข้ามเป็นการบิดทวิตลำตัวหายใจเข้า ดีค่ะหายใจออก หายใจเข้าดี หายใจออกหย่อนหย่อนหน้าท้องไว้ ดีค่ะหายใจเข้าเยี่ยม หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ดี โอเคค่อยๆดันลำตัวกลับมาให้เราพลิกลำตัวนะคะเป็นการคว่ำลำตัวให้พักด้านบนลงไปเลยก็หันศีรษะนะคะยกขาข้างหนึ่งนะคะโดยที่ไม่งอเข่า ออกแรงเกร็งเห็นไหมคะมันจะเป็นการเกร็ง วางลงสลับข้างกัน สังเกตนะคะไม่ได้งอเข่า กางเกงมันอาจจะมองไม่เห็นหัวเข่าแต่นี้คือไม่ได้งอสลับ ทำสลับข้างกันนะคะ ให้ถึง10 3แล้วค่ะสลับไป4สลับกัน5สลับกัน6โอ้สุดยอดไป7ไป8นะ ดีค่ะเห็นไหมคะสูงขึ้นเรื่อยๆเลย9แล้วสูงขึ้นสุดยอดเลยครั้งที่10เยี่ยมเลยวางลงคราวนี้เราจะบิดจากด้านหลังบ้างเป็นกล้ามเนื้อสะโพกค่ะเอาขาด้านในก่อนยกขึ้นไม่งอเข่าเหมือนเดิมคราวนี้บิดนะคะบิดสะโพกไปด้วย เอี้ยวลำตัว เดินฝ่าเท้านิ้วเท้านะคะให้กดพื้นเราจะรู้สึก โดนบิดกล้ามเนื้อช่วงอกด้วยค่ะ สลับกัน ทำเหมือนกันเลยยกขึ้น สลับข้างแล้วนะบิดสะโพกไว้ค้างไว้แป๊บหนึ่งเพื่อให้กล้ามเนื้อสะโพกมันโดนยืดด้วย ทำใหม่นะคะสลับกัน ใช้นิ้วเท้าเนี่ยจี้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะให้มากขึ้น กลับมาช้าๆดีค่ะขออีกครั้งเดียว ใช่แล้วบิดลำตัวเยอะๆสลับกันละเราจะเป็นท่อนบนบ้างนะคะคราวนี้เราจะแยกแขนมาตั้งฉาก แล้วก็ยืดขึ้นรู้สึกได้ผ่อนคลายหลังล่างด้วย แล้วก็รู้สึกโดนยืดกล้ามเนื้อช่วงอกนะคะ จังหวะนี้นะคะใครรู้สึกผ่อนคลายหลังรู้สึกยืดได้เยอะให้แหงนหน้าขึ้นไปอีกนะคะ มันจะได้กล้ามเนื้อตรงช่วงคอบ่าไหล่ด้วย แล้ววางลงงอข้อศอกค่ะพักลงแล้วก็ไปต่อนะคะขึ้นไปดีเชิดคางขึ้นไปนะคะดีค่ะผ่อนก็พับข้อศอกลงค่ะเวลาลดท่านะคะวางลำตัวลงไปเลยให้ลำตัวเนี่ยอยู่แนบพื้นแต่จะเป็นการยกแขนนะคะเพื่อเป็นการฝึกการใช้สะบักก็คือด้านกลางหลัง แขนตั้งฉากแล้วยกปีกขึ้นมาอย่างนี้นะคะมันก็จะเป็นการ squeeze scapula นะคะเป็นการบีบสะบักเข้าไปด้วย วางลงแล้วก็ดีดขึ้นนะคะทิศทางนี้จังหวะนี้นอนขึ้นไปยกแขนอย่างเดียวศีรษะไม่ต้องใช่รู้สึกเนาะตรงนี้เลยตรงหลังด้านบนแล้วก็เป็นสะบักตั้งฉากไว้แบบนี้ค่ะ หายใจ เข้าลงนะคะหายใจออกยกขึ้นทำ10 ครั้งหายใจเข้า3แล้ว หายใจออกยกปีกให้สูงๆค่ะ กางปีกขึ้นหายใจเข้าวางลง หายใจออกยกขึ้นเยี่ยมมากเลยหายใจเข้า ลึกๆลึกๆหายใจเข้าใช้ลมนานๆนะคะหายใจออก สุดเลยรู้สึกบีบสะบักนะคะตรงกลางหลังให้เยอะที่สุดหายใจเข้าวางไปใหม่ หายใจออก ขออีกครั้งเดียวนะคะหายใจเข้าวางลง หายใจออกบีบให้เยอะขึ้นค่ะบีบเข้าไปให้รู้สึก ข้อศอกชิดลำตัวมากขึ้นวางลงผ่อนคลาย ยกลำตัวกลับขึ้นมาเก้าอี้ก็ได้นะคะท่านี้
นั่งเก้าอี้ค่ะ
ให้ฝ่ามือค่ะประสานกันแล้วเหยียดไปด้านหลังค่ะ ใช่แล้ว หน้าตรงไว้นะคะก็คือไม่จำเป็นต้องก้มหรือเงยให้มองเหมือนมองไปทางตรงเท่านั้นเลย แต่จังหวะแขนเนี่ยถ้าตึงมากนะคะมันจะได้องศาเล็ก แต่ถ้าเราอยากยืดให้มันมากขึ้นค่ะพยายามชูกำปั้นของเราขึ้นมา มันจะยืดช่วงอกนะคะมากขึ้นมากขึ้นได้อีกก็ยกขึ้นไปอีก ถ้าใครรู้สึกตึงก็ต้องยืดนะคะต้องยืดแล้วแสดงว่าการหายใจเราจะแย่ขึ้นเพราะว่าช่วงกล้ามเนื้ออกจะ มีผังผืดรัดไว้เยอะได้อีกยกขึ้นอีกนะคะ ได้เท่าไหนก็ได้อยู่ที่กล้ามเนื้อเรามันจะบอกเราเอง ยืดไว้ยืดไว้ได้อีกยกขึ้น ผ่อนคลายด้านขวานะคะพับเข้าไป ด้านซ้ายพยายามเอามือมาแตะถ้าเราแตะไม่ถึงจริงๆนะคะให้เราดึงเสื้อเรานี่แหละค่ะ ดึงเสื้อเราไว้ แล้วก็พยายามใช้การไต่เสื้อนะคะเข้าหากันแต่ถ้าเราจับไหวแตะนิ้วก็ยังดีค่ะ เปิดเข้าไปนะคะ สิ่งที่เราจะได้เพิ่มก็คือเวลาเรายืดกล้ามเนื้อด้านข้างจะเปิดนะคะมุมรักแร้จะเปิดด้วยเพราะนั้นมันจะต้องดีดข้อศอกค่ะไปด้านหลัง ให้มากขึ้นนะคะแต่ถ้าแตะไม่ถึงจับชายเสื้อไว้นะคะเราออกแรงดึงชายเสื้อค่ะเพื่อเราจะดึงข้อศอกที่โยมาด้านหน้านะคะไปด้านหลังให้มากขึ้น เท่าไหนเท่านั้นเลยนะคะ มันจะตึงนิดนึงค่ะแต่ถ้าเรายังไม่ชินกับการ ยืด ให้เรา ใช้ข้อศอกกับข้อศอกมาเจอกันก่อนนะคะ การอยู่ในท่านี้จะทำให้ช่วงอกค่ะมันโดนเปิดมันมาจากการที่เรานั่งอยู่ด้านหน้าแล้วใช้กล้ามเนื้องอไปด้านหน้าเยอะๆเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้หัวไหล่เปิดเชิดนะคะโดยการเอาฝ่ามือจับข้อศอกทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เปิดไว้อย่างนี้บ่อยๆถ้าได้อีกเราก็พยายามเงยหน้า เป็นการผ่อนคลายช่วงคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็สลับข้างกันเปลี่ยนฝ่ามือนะคะ ดี โอเค เปลี่ยนฝ่ามือ ถ้าไม่ได้เหมือนเดิมจับเสื้อไว้นะคะเวลาจับ ข้อศอกที่มาด้านหน้าพยายามดึงไปด้านหลังด้วย ดึงไปเรื่อยๆ ถ้าได้ก็คว้ามือไว้ ดีค่ะผ่อนคลายคราวนี้ฝ่ามือนะคะลดลงมาด้านล่าง ประสานกันเหมือนเราอยู่ในท่าประนมมือเอานิ้วกลางนะคะชนกันก่อน แล้วค่อยๆดัน ดันนะคะดันนิ้วขึ้นไปได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะสมมุติว่าเราตึงมากให้เราอยู่จังหวะที่เราพอจะทนได้แล้วเราค่อยดึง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  ดึงขึ้นไปให้สูงขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อช่วงอกจะคลายได้มากขึ้น ผ่อนคลายนะคะ พบกับครูดาวนะคะกับคอร์สออนไลน์นะคะเป็นโยคะยืดเส้นนะคะแก้อาการภาวะของคนที่ปวดหัวนะคะมีอาการปวดหัวข้างเดียวปวดหัวไมเกรนหรือแม้กระทั่งปวดหัวจนรู้สึกว่านอนไม่หลับนอนหลับยากนะคะ จะอยู่ในท่าโยคะง่ายๆค่ะจะช่วยในการแก้อาการปวดหลังนะคะปวดและช่วงตัวช่วงเอวแล้วก็มีภาวะลามลงขานะคะอาการเหล่านี้ก็สามารถ ทุเลาลงได้นะคะถึงนะคะอาการของคนที่มีอาการเฉพาะเจาะจงค่ะไม่ว่าจะเป็นภาวะที่เราใช้แขนใช้ร่างกายนานๆนะคะ
และรวม
จนเกิดอาการของนิ้วล็อกมือเกร็งนะคะใช้วิธีเหล่านี้ค่ะผ่อนคลายร่างกายได้ด้วยตัวเองนะคะและรวมถึงนะคะโรคยอดฮิตเลยค่ะก็คือออฟฟิศซินโดรมนะคะเราก็จะสามารถใช้อุปกรณ์ง่ายๆใกล้ๆตัวก็ได้นะคะเพื่อที่จะเอามาบรรเทาอาการปวดเมื่อยปวดตัวนะคะคลิปเหล่านี้นะคะจะรวมอยู่ในคอร์สออนไลน์ค่ะมากถึง30คลิปเลยนะคะซึ่งเราสามารถแก้อาการเหล่านี้นะคะได้ด้วยตัวเองและได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะสมัครเรียนได้แล้ววันนี้ที่ www.coachchiwit.com เพจ Facebook โค้ชชีวิตหรือโทร 0814288399 ถ้าคุณมีสุขภาพร่างกายที่ดี คุณก็จะมีสุขภาพใจที่ดีตามไปด้วย